ปิดฉากลงสุดยิ่งใหญ่ค่ะกับมหกรรมมวยไทยเฟสติวัล 2022 ได้รับเกียรติจากนายพิพัฒน์ราชกิจประการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา เป็นประธานในพิธีปิดมหกรรมมวยไทยเฟสติวัล 2022 ค่ะ โดยมีดร.สุปราณีคุปตาสา ผู้จัดการกองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติ และดร.ศักดิ์ชัยทัพสุวรรณประธานสหพันธ์มวยไทยสมัครเล่นนานาชาติ และแขกผู้มีเกียรติเข้าร่วมพิธีปิดงานอย่างคับคั่งค่ะณริเวอร์พาร์คไอคอนสยามเมื่อวันที่ 5 ธันวาคมที่ผ่านมา โดยกิจกรรมภายในงานมีนิทรรศการเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว และนิทรรศการรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ เนื่องในวันคล้ายพระบรมราชสมภพ พระบาทสมเด็จพระชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตร และนิทรรศการมวยไทยรวมถึงการแข่งขันมวยไทยชิงถ้วยพระราชทานค่ะโดยหนึ่งอุบลอ.อัจฉริยะคว้าถ้วยรางวัลพระราชทานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวไปครอง ส่วนเบรนินมาเนอร์นักชกสาวจากสหรัฐอเมริกาคว้าถ้วยรางวัลพระราชทานสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปครองค่ะ ส่วนอัลกาธานีอับดุลลาซาอิดนักชกซาอุดิอาระเบียคว้าแชมป์ International Federation of Muay Thai Association สภามวยไทยโลกรุ่นเวลเตอร์เวทคว้าถ้วยรางวัลเกียรติยศจากเจ้าชายฟาฮัดบินมันซูนบินซาอัดบินซาอุดประธานมวยไทยแห่งราชอาณาจักรซาอุดิอาระเบียไปครองค่ะ
ค่ะก่อนอื่นนะคะก็คือทางกองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาตินะคะแล้วก็การกีฬาแห่งประเทศไทย แล้วก็ที่สำคัญก็โดยการนำของท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬานะคะ
สวัสดีพี่น้องแฟนมวยรอบที่สองนะครับ เข้าสู่การแข่งขันกันอีกคู่
ก็ส่งเสริมซอฟต์พาวเวอร์ตามนโยบายของรัฐบาล โดยเฉพาะกองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติเรามีรองนายกรัฐมนตรีคือพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณนะคะที่ขับเคลื่อนเรื่องนี้อย่างจริงจังนะคะแล้วก็ที่สำคัญวันนี้เป็นวันที่ 3ก็วันสุดท้ายนะคะก็คือวันที่ 3เนี่ยเราเริ่ม
ชก 3พัก 2 นะครับชกกัน 3 ยก ก็ตก 15 นาที รวมไหว้ครงไหว้ครู ก็รวมเป็น20 นาทีอีก 10 คู่ก็3 ชั่วโมง
นะคะในการที่จะเปิดงานเฉลิมฉลองเสร็จแล้ววันที่4เนี่ยเราก็มีการชกมวยเด็กที่มีเครื่องป้องกันนะคะอย่างเต็มพิกัด
3 ชั่วโมงครึ่ง 3 พัก1 นะครับขออภัยครับ ชก 3 นาทีพัก1 นาที
แล้วก็ที่สำคัญเป็นไปตาม OIOC Movement ส่วนวันนี้ถือเป็นวันที่ประสบความสำเร็จอย่างยิ่ง แล้วก็คนไทยได้มาน้อมนำลึกนะคะในพระมหากรุณาธิคุณนะคะของในหลวงรัชกาลที่ 9 และที่สำคัญก็น้อมทรงพระเจริญกับรัชกาลที่ 10แล้วก็สมเด็จพระราชินีค่ะ
เป็นมวยรุ่นเล็กเลยนะครับ 51 กิโลกรัมครับ มุมแดงก็คือโมฮัมหมัด ลิปดีครับชกจากมาเลเซียครับ
ก็ถือว่าเป็นความสำเร็จ เพราะว่าทั้งเอกอัครราชทูตของประเทศต่างๆ
แชมป์ ดีกรีเหรียญทองมวยไทยสมัครเล่นซีเกมนะครับ
ก็เข้ามาร่วมงานจุดเทียนชัยนะคะ แล้วก็มีเจ้าชายแห่งซาอุดิอาระเบียนะคะที่เป็นประธานมวยไทยก็เห็นว่าในโครงการมวยไทยซอฟต์พาวเวอร์ของเราเนี่ยก็ประสบความสำเร็จทีละขั้นทีละขั้นค่ะ
ไม่ธรรมดาครับลูกศิษย์ของอาจารย์ชาติช่างไอ้น้อยชาวไร่อ้อยครับ ส่วนน้ำเงินก็คือตะวันฉายศิริลักษณ์มวยไทยครับ จากอุดร
คือตอนนี้ก็น่าจะเป็นหลักล้านแล้วค่ะ
ตั้งชื่อ
แล้วที่สำคัญนะคะที่ท่านเห็นอยู่ข้างหลังเนี่ยนะคะก็จะมีอีก
เหมือน ซุปตาวงการมวยเลยนะตะวันฉายพีเคแสนชัยมวยไทยยิมครับตะวันฉายนี่คนนี้จะหน้าสั้นหน่อย
F1 นะคะตอนนี้เมื่อ 2 วันที่ผ่านมาวันที่ 3 และวันที่ 4 เรามีทั้ง
นะครับ
food มีทั้ง festival มีทั้งแฟชั่น
จากอุดรธานีครับ
มีทั้ง fight นะคะส่วนที่เรายังขาดอยู่ก็คือวันนี้นะคะที่พอมีการแข่งขันเสร็จแล้ว เราจะมีการตัดต่อ แล้วก็คัดเลือกภาพนะคะที่เป็นภาพที่เหมาะสำหรับการเผยแพร่ผ่านช่องของ
ดูรูปร่างของทั้งคู่ครับ โอ้ใกล้เคียงกันมากๆครับ
IOC Channel นะคะซึ่งตรงนี้น่าจะไปอีก 200 ประเทศทั่วโลกค่ะค่ะ
กระทัดรัดครับแต่ว่าเดี๋ยวดูอาวุธครับ ยัง
วันนี้ก็คือจริงๆแล้วเนี่ยถ้าดูใน YouTube นะคะแล้วก็ดูตามทั่วโลกที่เขาเป็น
ดีกรีเหรียญทองมวยไทยสมัครเล่นซีเกมนะครับโอ้โหไม่ธรรมดาครับ
member ทั้งหมด100 กว่า
ก็คว้าเหรียญทองได้นะครับการแข่งขันกีฬาซีเกมที่ประเทศเวียดนามที่ผ่านมาครับ
ประเทศทั่วโลกนะคะก็จะเห็นว่าแต่ละประเทศเนี่ยเขาก็จะมีการดู YouTube แล้วเขาก็เขียนมา เพราะฉะนั้นจะเห็นว่าวันนี้เนี่ยมีต่างชาติเข้ามา เยอะเป็นพิเศษ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยไม่ใช่เป็นต่างชาติแค่นักท่องเที่ยวนะคะ ที่สำคัญเนี่ยก็คือเอกอัครราชทูตนะคะ แล้วก็ราชนิกูลของประเทศต่างๆ ก็มานะคะ เพื่อที่จะมาให้กำลังใจว่าเราทำสิ่งที่เรียกว่ามวยไทยซอฟต์พาวเวอร์แล้วเขาก็เป็น member ของมวยไทย เพราะฉะนั้นเราก็ขับเคลื่อนทั่วไปก็คือมวยไทยนะคะ วันมวยไทย แล้วก็ที่สำคัญก็คือว่าเราจะทำให้มวยไทยมีมาตรฐานไปทั่วโลกค่ะ ก็อีกกิจกรรมที่เราจะทำนะคะ ก็คงต้องรอเรื่องของวันมวยไทย แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเราก็จะต้องมีการนำผลสัมฤทธิ์นะคะ ต่างๆที่เกิดขึ้นในปี 2565 นะคะ ไปทำการวิเคราะห์ แล้วก็ทำการนำเสนอคณะกรรมการบริหารกองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาตินะคะ ให้ท่านได้เห็นถึงความสำคัญนะคะ แล้วก็ที่สำคัญแล้วเนี่ยมันน่าจะมีผลต่อการต่อยอดมวยไทย แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยมวยไทยเนี่ยเป็นฐานที่จะไปในเรื่องของซีเกมแล้วมีคิกบ็อกซิ่งที่ต้องไปซีเกมด้วย เพราะฉะนั้นน้องๆนักมวยนะคะ ที่หลายๆคนเนี่ยอาจจะฝึกมวยไทยขึ้นมาแล้วเนี่ยก็สามารถที่จะเอามวยไทยไปต่อยอดเป็นกีฬาต่อสู้นะคะที่สำคัญเนี่ยซาอุดีอาระเบียเป็นเจ้าภาพ World Combat Games ในปีหน้า ก็น้องๆที่มีความชื่นชอบในกีฬา combat เนี่ยก็เก็บตัวให้เรียบร้อยแล้วก็ไปแข่งขันใน World Combat Games ที่ซาอุดีอาระเบียค่ะ ก็คือตั้งแต่แรกที่เข้ามาทำงานเนี่ยค่ะแล้วก็ขับเคลื่อนมวยไทยจริงๆเนี่ยก็คือเราไม่เข้าใจกันว่าซอฟต์พาวเวอร์คืออะไรใช่ไหมคะจนกระทั่งเราลองขับเคลื่อนนะคะ แล้วก็ที่สำคัญคณะกรรมการของเราเนี่ยนะคะก็เล็งเห็นถึงซอฟต์พาวเวอร์จริงๆ ก็ลองให้ทางกองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติร่วมกับการกีฬาแห่งประเทศไทยโดยเฉพาะดร.ก้องศักดิ์ยอดมณีก็ขานรับนโยบายนี้นะคะ แล้วก็ท่านก็อนุญาตให้ทางเราเนี่ยขับเคลื่อนร่วมกันนะคะ แล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็คือสำนักงานคณะกรรมการกีฬามวย ช่วยขับเคลื่อนเราจะเห็นเลยว่าความสำเร็จที่เกิดขึ้นจะมีมวยไทยรากหญ้าที่อีกไม่นานนี่ค่ะโครงการที่จะต่อมานะคะ ขอให้เพื่อนๆ แล้วก็พี่ๆสื่อมวลชนนะคะ เตรียมจับจ้องนะคะ ในเรื่องของการจัดมวยไทยรากหญ้าซึ่งจะประสบความสำเร็จอย่างมาก ก็คือเรานำผู้ที่ชนะในการแข่งขันภาคต่างๆ มาแข่งที่หน้าอินดอร์สเตเดียมหัวหมากที่จะเกิดขึ้นเร็วๆนี้ค่ะ อันดับแรกก่อนนะคะ ในมวยไทยไซเคิลเราก็มีการกำหนดนะคะ ท่านผู้ว่าก็มอบหมายให้ดิฉันนะคะทำงานร่วมกับท่านรองธนุเกียรติจันชุมนะคะ เราก็ออกมาเป็นมวยไทยไซเคิลที่เราไปซีเกมนะคะ ต่อไปเรามวยไทยไปเวิลด์เกมเรียบร้อยแล้ว เราไป World Combat Game แล้ว เราไป European Game แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้เราต้องการไปเอเชียนเกมนะคะ และที่สำคัญเราต้องการไปโอลิมปิกเกม เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะทำได้ก็คือทำอย่างไรให้มวยไทยเนี่ยภาพออกมาเป็นลักษณะการส่งออกวัฒนธรรมของประเทศไทยนะคะ ไม่ใช่เป็นความรุนแรง เพราะฉะนั้นเด็กก็เล่นได้ ผู้ใหญ่ก็ฝึกได้ เราจึงเรียกว่ามวยไทย for all นะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะทำเนี่ยขับเคลื่อนซอฟต์พาวเวอร์ก็คือเพื่อมวยไทย for all นะคะ นี่คือสิ่งที่เราอยากจะทำค่ะ